และสวัสดีครับวันนี้เราก็จะมารีวิวรถใหม่ Lego ใน Brookhaven อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างรถนะครับ วิธีหาให้เรามาตรงร้าน ตรงนี้เลย เป็นร้านเหมือนรับรถนะครับ ก็มีอยู่4รถนี่แหละ Lego เนาะมีแค่นี้ไม่มีอะไรละ <laughs> มีอยู่แค่4คัน อัปเดตอะไรก็ไม่รู้ รถมีอยู่4คัน อันนี้คืออะไร อันนี้เหมือนร้านขายของแต่ไม่น่าเป็นรถ รถเราขับไม่ได้นะอันนี้ โอเคครับ เรามาดูทีละคันเลย อันแรกก็จะเป็นรถอะไรอ่ะ เหมือนรถที่มันเป็นไวร้ายหรือเปล่า รถไวร้าย เวลาเราขับมันก็จะมีแบบอะไรอ่ะ เนี่ย มีไอพ่นอ่ะ แต่ว่ามันไม่ขึ้นแล้ว <laughs> ไอพ่นไม่ขึ้นแล้ว ขับแรงๆไม่ขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ยังขึ้นอยู่เลย เสียงแต่ก็แบบ อะไรก็ไม่รู้ โอเค เรามาดูอีกคันดีกว่า อีกคันก็จะเป็นรถตำรวจนะครับ นี่ เหมือนจะมีเสียงใหม่เนาะ ไม่รู้ว่ารถปกติมีไหมนะ เสียงใหม่ โอเค ต่อไปก็จะเป็นรถดับเพลิงนะครับ รถดับเพลิงก็มีเสียงใหม่นะ แล้วก็พิเศษสุดนะครับ รถดับเพลิงข้างหลังตรงเนี้ย เราสามารถขึ้นมาปีนได้ แล้วเราก็กดตรงนี้ แค่นี้แหละ <laughs> ขึ้นแค่นี้เลยครับ ต่อไปก็จะเป็นรถสุดท้ายก็จะเป็นรถขุดดิน เอาเรานั่งก่อน รถขุดดินเราจะสามารถ มันก็จะมี2จุดที่เราสามารถใช้งานได้นะครับ ก็คือตรงนี้กับข้างหลังเนาะ ข้างหน้าก็จะเป็นขุดดิน ก็คือยกขึ้นยกลงแค่นี้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นเครน ก็ยกขึ้นยกลงเหมือนกัน ไม่มีอะไรเลย ข้างบนตรงนี้มันไม่รู้กดได้ไหมอ่ะ ไม่น่าได้นะครับ มันน่าจะเป็นแค่ไฟเฉยหรือเปล่า อ๋อ กดตรงนี้นะครับนี่ ตรงที่มันเป็น ถ้ารถปกติอ่ะ มันจะเป็นเหมือนไฟขอทาง แล้วก็สามารถใช้ตรงนี้กดกระพริบได้นะครับ คราวนี้เรามาดูกันว่ารถปกติเสียงเปลี่ยนหรือเปล่า เอ้ย เมื่อกี้เดี๋ยวก่อน อันเนี้ยมันมี carry on get on อ๋อ เราสามารถเข้าไปนั่งได้ โอเค ไม่มีอะไร แค่นี้ครับ ต่อไปเราไปดูรถปกติกันบ้างดีกว่าว่ามันจะเปลี่ยนเสียงไหม เริ่มจากรถตำรวจก่อนเลย รถตำรวจรถไหนอะ รถนี้ก็ได้อะ เสียงไม่เปลี่ยนนะ ต่อไปรถดับเพลิง ดับเพลิง รถดับเพลิง ก็เสียงเดิมนะ ไม่เปลี่ยน เทียบกับอันเนี้ย เสียงรถดับเพลิงอันนี้ดูดีกว่าเยอะเลยอะ เนี่ย ดีกว่าเยอะเลย แต่ว่าคันมันเล็ก รถพยาบาลก็น่าจะเสียงเดียวกันนะครับ ไม่รู้ทำไมอะ เนี่ย เสียงเดียวกันอีกแล้ว รถที่ชอบที่สุดน่าจะเป็นรถตำรวจละ กับรถดับเพลิง เพราะมันมีเสียง อ้อ ลืมบอกรถตำรวจข้างหลังมีกรงเปิดได้นะ เปิดแล้วเข้าไปนั่งได้ ไม่ต้องเปิดก็ได้ แล้วก็นั่งได้เหมือนกัน แต่ทำไมรถเป็นอย่างนี้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับรถ Lego นะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย